โอ้
เป็นยังไงบ้างจ๊ะที่รัก ฟินไหมจ๊ะ
อืมยังไม่ฟินเลยอ่ะขอลงข้างล่างอีกนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ ไงจ๊ะ สุดบ่
ยังไม่สุดเลยอ่ะ
โหที่รัก อะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะนี่เขาถูมาจะครึ่งลูกแล้วนะยังไม่สุดอีกเหรอ
แล้วจะบ่นอะไรนักหนาก็หาวิธีดิ
ว้ายทนไม่ไหวแล้วนะเว้ยขยันสาแสงเหลือเกินแหมพอเขาเดินไปสาปุ๊บเนี่ยมันก็เอาเลยนะ จะยังไงกูฮะลงมาต่อยกูเปล่า ลงมาลงมาดิ ไอ้กูไอ้ไอ้ไปไป
พี่ป๊อปพี่ป๊อป
จะลองของใช่ปะ ได้ ซิดมานี่แล้วโคตรเย็นเลย เร็ว ปิดเบอร์
อีซิน ไอ้ป๊อป มันทำอะไรกันวะน่ะพี่ลึกกึกกือแท้ เฮ้ย ทำอะไรกันวะดูน่าสนุกดีอะ
เอาเอ๊ะก็อาบน้ำแข็งคลายร้อนไงช่วงเนี้ยร้อนตับจะแลบอยู่แล้วโคตรฟินเลยใช่ในถังเนี่ย
ใช่วิธีเนี้ยมันคลายร้อนดีที่สุดเลยเพื่อน
เอ้ยจริงเหรอวะ ขอลองบ้างดิ
ไปดิ มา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 
ไปแล้วนะมึง
เออ เฮ้ยเอ เย็นจนปากซีดเลยวะเพื่อน
ไอ้ป๊อปกูกลัวกูไม่ไหวแล้วกูหนาว
เฮ้ยได้ไงวะ เสพความเย็นเนี่ยมันต้องเสพนานๆนี่เพื่อนจะได้คุ้มค่าน้ำแข็งที่กูอะซื้อมา
ใช่ใช่ใช่แช่ในถังเนี่ยเสียวดิออก
เสียว ใครมาเสียวอะไรแถวนี้วะ พวกมันทำอะไรกันวะเนี่ย
เร็วดิวะพาฉันออกไปก่อนจะได้พาไปทำอะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้
ได้ดิเพื่อนมาลุก
โห มีตื่นเต้นกว่านี้อีกเหรอวะ ไม่ได้การละแบบนี้ต้องตามไปถ่ายคลิป
ทำอะไรเอ่ย
น่าดิ
ก็ทำเรื่องอย่างว่าไง
เฮ้ย
โห ทั้งเทียนทั้งไฟเลยเหรอวะ หืมร้อนก็ร้อนซาดิสน่าดูเลยอะ
เผาป่า นี่พวกแกสองคนไม่เคยเรียนวิทยาศาสตร์กันเลยเหรอ เวลาที่มันเกิดการเผาไหม้เนี่ย มันก็จะเกิดกลุ่มควัน แล้วพอควันเนี่ย มันลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า มันก็จะกลับตัวกันเป็นก้อน พอมันจับกันหนักๆเข้าเนี่ย มันก็จะกั่นตัว กลายเป็นฝนตกลงมาทำให้บ้านเมืองเราเนี่ย ชุ่มฉ่ำร่มเย็น
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเรียนมา
แต่พี่เรียนมา รู้รู้รู้
โอ้อย่าโม้ถ้าพี่เรียนมาพี่ไม่เอาน้ำแข็งถูหลังฉันหรอก อ่ะเผากันเลยปะแล้ว
พวกมันจะเผาป่า ทำไงดีวะทำไงดี อ๋อ แจ้งเหตุ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์กดสาม
โอ้ย ทำไมไม่จุดไม่ติดสักทีวะ
ตรงนี้แหละค่ะคุณเจ้าหน้าที่
เฮ้ยหยุดนะทำอะไรกันอะ เผาป่าเหรอ ผิดกฎหมายนะเว้ย เดี๋ยวแจ้งตำรวจมาจับให้หมดเลย
เย่ทำไงดีอ่ะเขาจะจับเราส่งตำรวจ
เออ เดี๋ยวก่อนนะครับคุณเจ้าหน้าที่คืออย่าจับผมเลยนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อีเอมันสั่งให้ผมทำครับ
เฮ้ย ใจเย็นอย่าไปหยอง เอาดิ อยากจะจับจับเลย ถ้าคุณคิดจะจับพลเมืองดีอย่างพวกเราเนี่ยนะก็เชิญ นี่คุณไม่รู้เหรอว่าบ้านเมืองเราเนี่ยอากาศมันเป็นยังไงมันร้อนแค่ไหน พวกเราเนี่ย ก็แค่จะช่วยกันเผาป่าเพื่อให้ควันเนี่ยมันลอยขึ้นไปเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วตกลงมาเป็นฝนเพื่อให้ชาวบ้านเขาชุ่มฉ่ำ นี่ คุณไม่รู้เลยเหรอเรื่องพวกนี้
นี่คุณ คุณไปเรียนโรงเรียนไหนมาเนี่ย ที่พวกคุณเผาป่า มันทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ และที่บ้านเราอากาศร้อนแบบเนี้ย ก็เพราะควันพิษ ที่พวกคุณเผาป่ากันนี่แหละ และถ้าพวกคุณไม่เลิกเผากันแบบเนี้ย ไหนอะอากาศที่ดี ไหนอะภูเขา และไหนอะ ทุ่งหญ้าสีเขียว
อ้าวเหรอ ไม่ไม่รู้นี่
จับพวกมันส่งตำรวจเลยนะคะฉันจะได้ค่าเบาะแสด้วย
อย่านะคะอย่านะคะเออคืออย่าแจ้งจับพวกเราเลยนะคะคือ ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดใช่ไหม ผิดเป็นครูค่ะ
เออก็ได้ งั้นคราวหน้าคราวหลังอ่ะ อย่าให้เกิดแบบนี้อีก ไปแยกย้าย
ขอบคุณค่ะไปเร็ว
อย่าทำอีกนะเผาป่าแล้วเกิดก้อนเมฆ ป่าว
เอ้า ทีแรกนึกว่าจะมาสวิงกิงกงกันสามคน ที่ไหนได้มาเผาป่า โอ้ยอดได้ค่าเบาะแสเลยกู เลยมาครึ่งวันละไม่ได้หาอะไรเลยเนี่ย เปาะ ปิกบ้าน